งั้นต่อไปเป็นเขตตรวจราชการที่ 12 นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผอ.สุรสิทธิ์ค่ะ ท่านผู้อำนวย
เรียน ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารระดับสูงและก็ผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับ ผมว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ ถิตสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1นะครับ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการเขตตรวจราชการที่ 12 ซึ่งรับผิดชอบ 4 จังหวัดนะครับร้อย ขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคาม และก็ร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งวันนี้จะนำเสนอ 1 ปีมีอะไรเปลี่ยนแปลงของเขตตรวจราชการที่ 12 ในกิจกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเป็น 1 ใน 13 นโยบายและจุดเน้นสพฐปีงบประมาณ 68 ถึง 69 นะครับ ในข้อ 11 เรื่องลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อย่อย 11.8 การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งวัตถุประสงค์ในการดำเนินการนโยบายนี้ก็เพื่อยกระดับคุณภาพของโรงเรียนขนาดเล็กในเขตตรวจราชการที่ 12 นะครับ ซึ่งในข้อมูลที่ พบนะครับโรงเรียนทั้งหมดในตรวจราชการที่ 12 มีทั้งหมด 2,395 โรงเรียน มีโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งมีนักเรียนต่ำกว่า 120 คนอยู่ที่ 2,070 ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 86.43% นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีจำนวนมาก ในกระบวนการทำงานภาพรวมของเขตตรวจราชการที่ 12 นะครับ โดยข้อสรุปแล้วในการบริหารจัดการขนาดเล็กนั้นมีแนวทางอยู่ 7 ประการ ซึ่งก่อนที่จะนำเสนอคลิปนะครับ ประการแรกก็คือการทำสวอตเพื่อเป็นค้นหาว่าแต่ละโรงเรียนในเขตตรวจนั้นมีจุดเด่นจุดด้อยจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วประการที่ 2 คือมาจัดทำแผนการพัฒนาโรงเรียนพัฒนาครูและบุคลากร โดยใช้กระบวนการ Deming PDCA กระบวนการที่ 3 คือจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติการที่วางไว้นะครับ ที่ 4 คือการอบรมส่งเสริมศักยภาพบุคลากรโรงเรียนขนาดเล็ก ประการที่ 5 คือส่งเสริมสนับสนุนการใช้สื่อทางไกลหรือสื่อดาวเทียม DLTV นะครับ ประการที่ 6 คือการนิเทศกำกับติดตาม และประการที่ 7 ก็คือส่งเสริมให้กำลังให้ขวัญกำลังใจสำหรับโรงเรียนที่มีนวัตกรรมที่ดีนะครับ ซึ่งวันนี้ได้นำเสนอขออนุญาตนำคลิปของสพปมหาสารคามเขต 3 นะครับ ซึ่งได้มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศเกี่ยวกับบริหารขนาดเล็กเพื่อมาเป็นการแลกเปลี่ยนในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งนำโดยท่าน ผู้อำนวยการสกุลแก้วพิกุลนะครับ ขอเชิญรับชมครับท่านครับ
กับเรียนท่าน เลขาธิการ ท่านรองเลขาธิการผอ.สำนัก
ผิดอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
ความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในด้านการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กเพื่อช่วยลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา และยังสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับนักเรียน จากสภาพปัจจุบันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 103 โรงเรียนคิดเป็นร้อยละ 71.03 ของโรงเรียนทั้งหมดและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี นโยบายการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กจึงถูกขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบด้วยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายกลุ่มโรงเรียนโรงเรียนคุณภาพชุมชนและศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามจนประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมดังนี้ในโรงเรียนขนาดเล็กที่ไม่มีนักเรียนมีจำนวน 7 โรงเรียนได้ร่วมกับชุมชนและโรงเรียนคุณภาพในสังกัดปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียนและชุมชนโดยปัจจุบันได้ประกาศเลิกสถานศึกษาไปแล้ว 3 โรงเรียนคือโรงเรียนบ้านหัวขัวโรงเรียนบ้านหนองชาติและโรงเรียนบ้านกูทองและที่โรงเรียนบ้านหัวขัวให้หน่วยการศึกษาพิเศษได้ใช้เป็นสถานที่เรียนรู้ส่งเสริมการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นและเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนและเป็นเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนการดูแลนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ และยังมีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยการศึกษาพิเศษดังนี้จัดห้องเรียนคู่ขนานที่โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กออทิสติกปัจจุบันมีนักเรียน 12 คนครูจัดการศึกษาพิเศษจำนวน 2 คนบูรณาการเสริมสร้างองค์ความรู้เจตคติและทักษะการจัดการเรียนรู้ให้กับครูและนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษจัดที่โรงเรียนหนองกรุงศาลาน้ำเที่ยงวิทยากร และในโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนต่ำกว่า 120 คน มีจำนวน 96 โรงเรียน ได้ขับเคลื่อนร่วมกับโรงเรียนคุณภาพ และเครือข่ายกลุ่มโรงเรียน นำนักเรียนในโรงเรียนที่ต่ำกว่า 40 คน ไปเรียนรวม และส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนด้วย DLTV เพื่อช่วยเหลือครูที่สอนไม่ตรงวิชาเอก และครูไม่ครบชั้น มีโรงเรียนบ้านวังสัง ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบ DLTV ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ประสบความสำเร็จ โดยมีนักเรียนที่มีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับชาติทุกกลุ่มสาระ และเป็นลำดับที่ 1 ของเขตพื้นที่การศึกษา และยังมีนักเรียนที่สอบได้คะแนนโอเน็ตเต็มร้อยในวิชาคณิตศาสตร์ คือเด็กชายธัญวุฒิจันทนา จากการขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ไม่เพียงช่วยลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา แต่ยังสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับนักเรียนทุกคน เพราะการศึกษาคือรากฐานสำคัญของชีวิต โดยพวกเรามุ่งหวังให้เด็กสารคาม 3 ได้เรียนเรียนดีมีความสุข
โอเคขอบคุณเขตตรวจที่12นะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ
วันนี้กี่เขตอ่ะ
3ค่ะท่าน
3นะแล้ว
ต่อไป